สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านที่ปรึกษาชมรมนะคะ แล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านค่ะ ตอนนี้เราจะว่าจะเปิดงาน สิบโมงนะคะ เลทมา สิบ สิบ สิบโมงสี่สิบแล้วนะคะ เราก็ขอเริ่มงานเลยนะคะ อันดับแรกต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ว่าให้โอกาสว่าให้เลือกมาเป็นประธานชมรมในครั้งนี้นะคะ หลังจากที่เราครบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ปีแล้วเนี่ยเราครบสองปีแล้วของชมรมรักสุนทราภรณ์คันนายาวนะคะ ตอนนั้นก็เป็นที่ปรึกษาชมรมไว้ก่อน พอตอนหลังมาลดตำแหน่งมาเป็นประธานชมรม <laughs> เราก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็พร้อมที่จะทำงาน ช่วยเหลือชมรมตลอดนะคะ และในการนี้จะขอแนะนำ ให้กรรมการทุกท่านนะคะ บางบางทีเขาบอกว่ากรรมการทำไมมามีมาเยอะนะ ก็เราต้องเอากรรมการเยอะๆใช่ไหมคะ ช่วยเหลือกันใช่ไหมคะ ขอแนะนำท่านที่ปรึกษาชมรมก่อนนะคะ ท่านแรกนะคะ ประธานที่ปรึกษาชมรมนะคะ รองศาสตราจารย์อุเทนปัญโยค่ะ อันนี้ท่านจะได้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องเพลงต่างๆนะคะ ว่าเพลงไหนคือเพลงสุนทราภรณ์ ลงจังหวะถูกไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ท่านต่อไปนะคะ อาจารย์สุวพีดิษยเดชนะคะ อันนี้ก็มาจากเชียงใหม่นะคะ แต่ท่านเป็นคนกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็จะได้ร้องเพลงสุนทราภรณ์ ท่านก็จะมีความรู้เกี่ยวกับสุนทราภรณ์มากเลยนะคะ ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งยังไม่มานะคะ มีใครอีกนะ
อาจารย์เฉลียง
เออผอ.เฉวียงค่ะ ท่านผอ.เฉวียงไกรมนนะคะ อันนี้ท่านจะท่านจะให้ เอ่อให้คำปรึกษาเกี่ยวกับว่า จะเอาเพลงอะไร ผมเอาเพลงนั้นเพลงนี้อย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็ <laughs> ท่านจะช่วยเหลือทุกอย่างงานทุกงาน ท่านจะโทรศัพท์มาบอกก่อนเลยว่าจะให้ทำอะไรได้บ้างช่วยเหลือนะคะค่ะ ท่านต่อไปนะคะ บอสนะคะ บอสนะคะ คือ คุณไพจิตรนะคะ อยู่ตรงนั้น ท่านจะอยู่ท่านจะอยู่เบื้องหลัง การทำงานของชมรมอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยนะคะ คุณไพจิตรทุมชัยนะคะค่ะ คือจะจะเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน แล้วก็จะช่วยอยู่ด้านหลังไม่ยอมไม่ยอมบอกว่าอยู่ด้านหน้านะคะ จะช่วยเหลืองานชมรมตลอดนะคะ ก็เลยวันนี้เรียนเชิญท่านมานะคะ ร่วมสนุกสนานกับเรานะคะค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ มีใครอีกบ้าง ที่ปรึกษาหมดแล้วเนาะนอกนั้นเป็นกรรมการแต่ละฝ่ายนะคะค่ะต้องขอบคุณทุกท่านด้วยก็คุณพี่ผาคือให้เป็นที่ปรึกษาที่ว่าให้ ให้บ้านให้บ้านของตนเองนะคะเป็นอะไรคะ เป็นที่ทำการชมรมวันนี้ปิดไปอะไรอะ ที่โรงพยาบาลนะคะศูนย์แพทย์พัฒนานะคะหมอนัดตรวจร่างกายใหญ่เดี๋ยวตามมานะคะเดี๋ยวพี่ภูผาจะตามมานะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณกลุ่มต่างๆมากเลยนะคะกลุ่มแรกนะคะกลุ่มแรกกลุ่มบานไม่รู้โรยค่ะเชิญ อ่าอันนี้เราจะมีการทำงานเป็นกลุ่มๆนะคะแต่แต่ละงานแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีเป็นกลุ่มๆเดือนแรกเนี่ยเดือนกรกฎาเนี่ย กลุ่มบางไม่รู้โรยผ่านมาแล้วนะคะได้จัดงานที่ไหนนะคะ อ่าที่ร้านขวัญนะคะโชคชัยสี่นะคะแล้วต่อมาก็ จะเป็นของเรานะคะครบรอบสองปีใช่ไหมคะแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยพฤศจิกานะคะพฤศจิกายน ตุลา พฤศจิกานี่กลุ่มส้มจี๊ดนะคะนะคะ กลุ่มส้มจี๊ดอยู่ตรงนู้นนะคะจะจัดงานที่ไหนคะ เป็น
บ้านเรือนมุกดา
คะ เรือนมุกดา
พระมันทองน้องนางไม่อ่านเลยกระทิงรำเลยน้องเอ๋ยคงนาคกลางดง
หอมกลิ่นลูกค้าลอยลง พบกระทิงดินตม ถ้าอยากดมผสมไป
แม้ได้ดอกคงน้องข้าฟ้า
หอมไม่นานที่จางคลาย
น้องอย่าแคลงอย่าแนงอย่านา
หญิงผู้ชายชอบไม้อะไร
ที่รักสลักใจพรหมประทานมาให้พี่ก็รักน้องภูมิใจน้องเอ๋ยจงให้แท้ดี
พูดแต่ปากมากมายทักทายเป็นลมเพราะหรือว่าเป็นเพราะความคมจึงเป็นผมไม่ท้วงติง
เจ้าอย่า อะไรที่นะปองใจจริงไม้หลักพักพิงเจ้ารักที่จริงหรือไร
น้องไม่ทิ้งพูดจริงรักจริง
เพราะเธอยอดหญิงยังกริ่งหัวใจ
ใจเราร้อนทุกคน
ขอเพียงลูกไหลใจพักดี
หากแฟนชื่นชมฝันจะทูลรักพี่โปรดถนอมจอมชีวีถึงวันเจ้าพี่อย่าอาวรณ์
คอยชื่นใจพระพงษ์สันไทยเรามา
คอยชื่นใจ พระพรหมท่านให้เรามา
บุญ
บุญ
ช่วยพา
ช่วยพา
ของเราจึงมาชื่นชม
สองเราจึงมาชื่นชมยอม
ยอม
อดใจ
อดใจ
ถึงวันคงได้ชื่นชม
ถึงวันคงได้ชื่นชม
ค
คงไม่ตรงเพราะว่าพระพรหมไม่อ่อน โลกพุ่มพวงจะหวงใครเจ้าจะให้ใครชม ขอพี่พิรมชื่นชมสมใจ ต่างรู้ใจกันรู้ผูกพันกันไปอย่าได้ร้างจางใจสมดังที่ได้อ่อนตรงคอยชื่นใจพระพรหมท่านให้เรามา บุญช่วยพาสองเราจึงมาที่ตรง ยอมหมดใจถึงวันคงได้ชื่นชม คงไม่ตรงเพราะว่าพระพรหมไม่อ่อน โลกผู้พวงจะหวงไกลเจ้าจะให้ใครชม ขอพี่พิรมชื่นชมสมใจ ต่างรู้ใจกันรู้ผูกพันกันไปอย่าได้ร้างจางใจสมดังที่ได้อ่อนตรง แรกได้พบศพฉัน ความรักคงตรึงตรา อยากจะเอ่ยวาจา ฉันไม่กล้ากล่าวใคร หากเอ่ยคำพร่ำเสนอ ฉันว่าเธอเต็มใจ เมื่อเธอมองมาครั้งใด ฉันอ่านใจรู้ได้ที่ในสายตา เก็บความลับหนักใจ เตรียมไว้ในอุรา โอ้เธออายสายตา แล้วไม่กล้าบอกฉัน ต่างฝืนฝืนคำ ต่างคำทุกวัน ยิ่ง ใจต่างผูกพันต่างรักตรงกันต่างฝันละเมอ
อัดวิดีโออยู่อย่าเดินผ่าน
แรกได้พบศพฉัน ความรักพลันตรึงตรา โอ้เธออายชาตา ฉันไม่กล้าก้าวไป หากเอ่ยคำพร่ำเสนอฉันว่าเธอเต็มใจ เมื่อเธอมองว่าครั้งใด ฉันอ่านใจรู้ได้ที่ในสายตา เก็บความรักหนักใจ เจียมไว้ในอุราโอ้เธออายชายตา แล้วไม่กล้าบอกฉัน ต่างฝืนทำ ต่างช้ำทุกวัน ที่แท้ใจต่างผูกพันต่างรักตรงกันต่างฝันละเมอ ขอบคุณครับ
หานักร้องไม่เจอ
ไฟเพราะกันเพราะกันน้ำจึงสำคัญตรงมันดับไฟเหลือแต่เรารักจริงร้อนใจเพราะไฟรักใครทำไงเรา โอ้รักมาจุดไฟ เขาใจจนไม่เสมอ ลุ่มล้นแทบตาย เอ่ยไทยเราเอ่ยจะมาช่วยเรา
ด้วยแสงไฟที่ใด เอาใจคนที่เมา หากเธอคงวอดไว้ไม่เบาเร็วเร็วเข้าพวกเราลุกไป มวยของเราพร้อมกันวิชา นำรักมาลักไฟ ไฟรักไม่หัวใจคนไหนนำน้ำใจรักกัน
เมืองเรารุ่งเรืองก็อยู่หมู่เรา พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นช่วยกันยินดีเป็นดีมีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินผืนใหญ่ที่ชายชาติเขา
ตอนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบทุกรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานนานเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรจะเตือนไว้ตั้งแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยสู้แดนไว้อย่างบากบั่น ตอนนั้นเคยแตกต่างกันเป็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ร่วมแขนกันไทยร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย รักกันไว้มั่นคงเพื่อตรงไตรรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่
ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในโลกา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแทรกสองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไทยเราให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง ครับ
น้องเอ๋ยของเรารักใครพยกพริกไทยหัวใจทั้งลาน
หนทางงามสมไหลผ่านเมืองวิมานสายทานยิ่งอยู่
ที่หกนกควรร้องลั่นเสียทำซ้ำๆที่รับให้รู้
เสียงกาบินไกล ไกลมากู
นกเขาขันขู่พิสาร
มันห้อยหัวมัน
ไหน ไหนจะดีขอหลีกขอข้างมันหอยหัวทางของทางว้าวุ่น
คิดมนต์แท้ที่ลงว่าเราเดินทาง
แค่เอาไปเปรียบเทียบเทียมตัวตุนที่เนื้อเมืองแอบดูน้ำฝันใจ เมฆถามมาแล้วว่าฉันใจ ลงมาฟังใจนอกใจแท้ที่ ไหน น้องเอ๋ยจงเชื่อฉันเสียนะเพื่อนพี่ไม่ต้องรอรีหลอกแก้วตา และผู้ที่ไทยหัวใจที่ทา ที่ให้สัญญากับตาเนื้ออ่อน ในป่าที่มีอยู่ที่หลอกล้อ แม้ความเช้าบินของป่าถ้าเต็มทิพลาร้องยังคอ
เราไม่เหงาใจนักหรอกยังเจอชักชอบสาวนอกนใน
เองอยู่กินไปกินนั่นสุขกันทั้งวันเราทำอะไรไหม
ยิ่งอยู่ไม่ห่างทั้งวันทำได้น้องตัวหายใจมากกว่า
เมื่อคืนนี้เย็นหนาวไทยเราไปเป็นไทยกลางวันป่า ที่คงต้องเป็นไข้ป่า จะหาจะรักษาที่ได้
น้องมีแล้วยาคาเด็กแต่ใครจะเดินพึ่งใจจงรัก หันมาที่พี่พี่อยากให้ใครคิดทำไม
เก๋
โอ้ ดวงใจเอ๋ยพี่เอ๋ยขอ อ่อนวอนเจ้า
จะขออะไรเล่า แม้เราไม่ขัดเลย
พี่ละอาน้องมารอเล่นเช่นดังเคย
อกเอ๋ยผู้ชายแสนอ่อน ขอความอ่อนขออะไรก็ว่ามา
ก็รู้อยู่แก่ใจ เรือนหอรอละไทย จนได้ปีกว่า
รอผู้วิวา จะมาร่วมเรียน
แล้วไทยเกเรไม่อยู่เคียง
จงเห็นใจน้องบ้างคนดี
พี่เห็นใจน้องตั้งเกือบปี
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นใจ
พี่เห็นใจเรื่อยไป รัก เรา คง มัน ว่าเสียที ถ้าคนนี้
หน้าฝนนี้ สองชีวิต
เราคงไม่พลาดจากกัน
จงเห็นใจน้องบ้างคนนี้
พี่เห็นใจน้องตั้งเกือบปี
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นใจ
พี่เห็นใจเรื่อยไป
รัก
รัก
เรา
เรา
คง
คง
มัน
มัน วิวาเสียที หน้าฝนนี้
หน้าฝนนี้
สองชีวิตเราคงไม่พลาดจากกัน
เธอโชมลงใจ หรือแต่ใจองค์ใด สรรสร้างเพื่อให้นางสุขมา เกิดน้ำใจ สวยเอ่ย น่ารักเอ่ยชาเชยส่องสี รำคำพี ร้อยทวีรักมีงามเอ่ย
ลำดับต่อไปร้องหมู่ครับเพลงหมู่
ชื่นชีวิตจิตใจรักคู่หักใจเราในอารมณ์ มีกับน้องชื่นชมทุกสิ่งเปรียบความที่ลงไทย ชื่นในรักฝากคำฝังจิตใจจำน้องนำกันไป เธอมีฉันมั่นใจเราชื่นช่ำในฤทัยไม่จาง
วันไม่สดชื่นแสงคืนจากเปล่าเดียวรักเธอคนเดียว รื่นรมกลมเกลียวทุกทาง แสงวันไม่สาดส่องแสงทองไม่สุขสว่างรักเรามีค่า สด ไม่จางไม่ร้างห่างกัน ชื่นชีวิตจิตใจรักคู่รักไทยเราใน ที่น้องชื่นชมลงเดียวตรงที่ลงหรือไทย ชื่อไม่รักความคำสองจิตใจจำน้องนำกันไป เธอที่ฉันมั่นใจเราชื่นใจ ไม่ไม่จาง ชื่นชีวิตจิตใจรักคู่รักเรา รักเธอคนเดียว ชื่นชมกลมเกลียวทุกทาง แสงเงินไม่สาดส่องแสงทองไม่สุขสว่างรักเรามีค่า สดชื่นไม่จางไม่ร้างห่างกัน ชื่นชีวิตจิตใจรักคู่รักไทยเราในอารมณ์ พี่กับน้องชื่นชมกลมเกลียวกลมที่ลงหรือไทย ชื่อไม่รักฝากคำฝังจิตใจจำโน้มนำกันไป เธอมีฉันมั่นใจ ใจหรือไทยไม่จาง ได้หรือไทยไม่จางรักเธอเสมอมีความรัก ได้หรือไทยไม่จางรักเธอเสมอมีความรักกันนิรันดรไป
เอาเพลงต่อไปเอาเป็น